จิ้มจุ่มร้อนๆกับน้ำจิ้มแซ่บๆหรือจะหมูกระทะหอมๆจุ่มน้ำจิ้มสุกี้ใครที่อยู่พิษณุโลกไม่เคยกินร้านนี้ถือว่าพลาดมากจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกร้านเปิดทุกวันมีอาหารให้เลือกกินเยอะเตาหมูกระทะเขาก็มีให้แล้วแต่ใครจะชอบแบบต้มหรือแบบย่างเนื้อหมูทะเลซีฟู้ดคุณภาพดีสดใหม่ทุกวันแต่ที่ผมชอบคือเตาร้านนี้เขาเจาะรูหย่อนไว้ใต้โต๊ะข้อดีคือทำให้องศาการนั่งกินของเราสบายเตาไม่สูงจนเกินไปใส่ใจลูกค้ามากน้ำจิ้มก็ดีทีเด็ดสุกี้ซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วปรุงเพิ่มได้ตามต้องการแล้วแต่ความชอบส่วนผมกินธรรมดาก็อร่อยอยู่แล้วแล้วก็ที่อยากจะบอกคือผักร้านนี้เขาบุฟเฟ่ครับทุกคนตักกินได้ไม่อั้นอิ่มกันแบบจุกๆเมนูต่อไปมะละกอหั่นชิ้นเฮ้ยไม่ใช่นี่มันแซลมอนซาซิมิครับสีสวยสดน่ากินมากจะจิ้มโซยุวาซาบิหรือน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยเหมือนกันผมว่าอร่อยนะเหมือนกินซอยจุปลานอกจากจิ้มจุ่มหมูกระทะแล้วร้านก็มีอาหารอย่างอื่นให้กินอีกหลายเมนูลาบหมูยำหอยนางรมตำมะละกอทอดเพิ่งเคยกินครั้งแรกผมว่าอร่อยเส้นมะละกอกรอบนอกนุ่มในเมนูกับแกล้มยำหกสหายพูดขนาดนี้แล้วก็ไม่พลาดอยู่แล้วเครื่องดื่มเย็นๆต้องมาเป็นอีกร้านที่คนมากินกันเยอะเพราะรสชาติอาหารแซ่บถึงเครื่องใครที่อยู่พิษณุโลกหรือผ่านไปผ่านมาถ้าไม่เคยกินต้องมาลองให้ได้คุ้มค่าราคาไม่แพงร้านจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกพิกัดอยู่บนถนนมิตรภาพตรงข้ามปั๊มเชลแยกเรือนแพมีที่จอดรถหลังร้านสะดวกสบายมีโปรโมชั่นส่งท้ายใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดแชร์บอกว่ามาจากช่องสรรหาไปกินรับส่วนลดไปเลย 5% ภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้เท่านั้นรีบๆไปกันครับจิ้มจุ่มร้อนๆกับน้ำจิ้มแซ่บๆหรือจะหมูกระทะหอมๆจุ่มน้ำจิ้มสุกี้ใครที่อยู่พิษณุโลกไม่เคยกินร้านนี้ถือว่าพลาดมากจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกร้านเปิดทุกวันมีอาหารให้เลือกกินเยอะเตาหมูกระทะเขาก็มีให้แล้วแต่ใครจะชอบแบบต้มหรือแบบย่างเนื้อหมูทะเลซีฟู้ดคุณภาพดีสดใหม่ทุกวันแต่ที่ผมชอบคือเตาร้านนี้เขาเจาะรูหย่อนไว้ใต้โต๊ะข้อดีคือทำให้องศาการนั่งกินของเราสบายเตาไม่สูงจนเกินไปใส่ใจลูกค้ามากน้ำจิ้มก็ดีทีเด็ดสุกี้ซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วปรุงเพิ่มได้ตามต้องการแล้วแต่ความชอบส่วนผมกินธรรมดาก็อร่อยอยู่แล้วแล้วก็ที่อยากจะบอกคือผักร้านนี้เขาบุฟเฟ่ครับทุกคนตักกินได้ไม่อั้นอิ่มกันแบบจุกๆเมนูต่อไปมะละกอหั่นชิ้นเฮ้ยไม่ใช่นี่มันแซลมอนซาซิมิครับสีสวยสดน่ากินมากจะจิ้มโซยุวาซาบิหรือน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยเหมือนกันผมว่าอร่อยนะเหมือนกินซอยจุปลานอกจากจิ้มจุ่มหมูกระทะแล้วร้านก็มีอาหารอย่างอื่นให้กินอีกหลายเมนูลาบหมูยำหอยนางรมตำมะละกอทอดเพิ่งเคยกินครั้งแรกผมว่าอร่อยเส้นมะละกอกรอบนอกนุ่มในเมนูกับแกล้มยำหกสหายพูดขนาดนี้แล้วก็ไม่พลาดอยู่แล้วเครื่องดื่มเย็นๆต้องมาเป็นอีกร้านที่คนมากินกันเยอะเพราะรสชาติอาหารแซ่บถึงเครื่องใครที่อยู่พิษณุโลกหรือผ่านไปผ่านมาถ้าไม่เคยกินต้องมาลองให้ได้คุ้มค่าราคาไม่แพงร้านจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกพิกัดอยู่บนถนนมิตรภาพตรงข้ามปั๊มเชลแยกเรือนแพมีที่จอดรถหลังร้านสะดวกสบายมีโปรโมชั่นส่งท้ายใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดแชร์บอกว่ามาจากช่องสรรหาไปกินรับส่วนลดไปเลย 5% ภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้เท่านั้นรีบๆไปกันครับจิ้มจุ่มร้อนๆกับน้ำจิ้มแซ่บๆหรือจะหมูกระทะหอมๆจุ่มน้ำจิ้มสุกี้ใครที่อยู่พิษณุโลกไม่เคยกินร้านนี้ถือว่าพลาดมากจิ้มจุ่มสองแคว พิษณุโลกร้านเปิดทุกวันมีอาหารให้เลือกกินเยอะเตาหมูกระทะเขาก็มีให้ แล้วแต่ใครจะชอบแบบต้มหรือแบบย่างเนื้อหมูทะเลซีฟู้ดคุณภาพดีสดใหม่ทุกวันแต่ที่ผมชอบคือเตาร้านนี้เขาเจาะรูหย่อนไว้ใต้โต๊ะข้อดีคือทำให้องศาการนั่งกินของเราสบายเตาไม่สูงจนเกินไปใส่ใจลูกค้ามากน้ำจิ้มก็ดีทีเด็ดสุกี้ซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วปรุงเพิ่มได้ตามต้องการแล้วแต่ความชอบส่วนผมกินธรรมดาก็อร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ที่อยากจะบอกคือผักร้านนี้เขาบุฟเฟ่ครับทุกคนตักกินได้ไม่อั้นอิ่มกันแบบจุกๆเมนูต่อไปมะละกอหั่นชิ้นเฮ้ยไม่ใช่นี่มันแซลมอนซาซิมิครับสีสวยสดน่ากินมากจะจิ้มโซยุวาซาบิหรือน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยเหมือนกันผมว่าอร่อยนะเหมือนกินซอยจุปลานอกจากจิ้มจุ่มหมูกระทะแล้วร้านก็มีอาหารอย่างอื่นให้กินอีกหลายเมนูลาบหมูยำหอยนางรมตำมะละกอทอดเพิ่งเคยกินครั้งแรกผมว่าอร่อยเส้นมะละกอกรอบนอกนุ่มในเมนูกับแกล้มยำหกสหายพูดขนาดนี้แล้วก็ไม่พลาดอยู่แล้วเครื่องดื่มเย็นๆต้องมาเป็นอีกร้านที่คนมากินกันเยอะเพราะรสชาติอาหารแซ่บถึงเครื่องใครที่อยู่พิษณุโลกหรือผ่านไปผ่านมาถ้าไม่เคยกินต้องมาลองให้ได้คุ้มค่าราคาไม่แพงร้านจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกพิกัดอยู่บนถนนมิตรภาพตรงข้ามปั๊มเชลแยกเรือนแพมีที่จอดรถหลังร้านสะดวกสบายมีโปรโมชั่นส่งท้ายใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดแชร์บอกว่ามาจากช่องสรรหาไปกินรับส่วนลดไปเลย 5% ภายในเดือนกุมภาพันธ์2568 นี้เท่านั้นรีบๆไปกันครับจิ้มจุ่มร้อนๆกับน้ำจิ้มแซ่บๆหรือจะหมูกระทะหอมๆจุ่มน้ำจิ้มสุกี้ใครที่อยู่พิษณุโลกไม่เคยกินร้านนี้ถือว่าพลาดมากจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกร้านเปิดทุกวันมีอาหารให้เลือกกินเยอะเตาหมูกระทะเขาก็มีให้แล้วแต่ใครจะชอบแบบต้มหรือแบบย่างเนื้อหมูทะเลซีฟู้ดคุณภาพดีสดใหม่ทุกวันแต่ที่ผมชอบคือเตาร้านนี้เขาเจาะรูหย่อนไว้ใต้โต๊ะข้อดีคือทำให้องศาการนั่งกินของเราสบายเตาไม่สูงจนเกินไปใส่ใจลูกค้ามากน้ำจิ้มก็ดีทีเด็ดสุกี้ซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วปรุงเพิ่มได้ตามต้องการแล้วแต่ความชอบส่วนผมกินธรรมดาก็อร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ที่อยากจะบอกคือผักร้านนี้เขาบุฟเฟ่ครับทุกคนตักกินได้ไม่อั้นอิ่มกันแบบจุกๆเมนูต่อไปมะละกอหั่นชิ้นเฮ้ยไม่ใช่นี่มันแซลมอนซาซิมิครับสีสวยสดน่ากินมากจะจิ้มโซยุวาซาบิหรือน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยเหมือนกันผมว่าอร่อยนะเหมือนกินซอยจุปลานอกจากจิ้มจุ่มหมูกระทะแล้วร้านก็มีอาหารอย่างอื่นให้กินอีกหลายเมนูลาบหมูยำหอยนางรมตำมะละกอทอดเพิ่งเคยกินครั้งแรกผมว่าอร่อยเส้นมะละกอกรอบนอกนุ่มในเมนูกับแกล้มยำหกสหายพูดขนาดนี้แล้วก็ไม่พลาดอยู่แล้วเครื่องดื่มเย็นๆต้องมาเป็นอีกร้านที่คนมากินกันเยอะเพราะรสชาติอาหารแซ่บถึงเครื่องใครที่อยู่พิษณุโลกหรือผ่านไปผ่านมาถ้าไม่เคยกินต้องมาลองให้ได้คุ้มค่าราคาไม่แพงร้านจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกพิกัดอยู่บนถนนมิตรภาพตรงข้ามปั๊มเชลแยกเรือนแพมีที่จอดรถหลังร้านสะดวกสบายมีโปรโมชั่นส่งท้ายใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดแชร์บอกว่ามาจากช่องสรรหาไปกินรับส่วนลดไปเลย 5% ภายในเดือนกุมภาพันธ์2568 นี้เท่านั้นรีบๆไปกันครับจิ้มจุ่มร้อนๆกับน้ำจิ้มแซ่บๆหรือจะหมูกระทะหอมๆจุ่มน้ำจิ้มสุกี้ใครที่อยู่พิษณุโลกไม่เคยกินร้านนี้ถือว่าพลาดมากจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกร้านเปิดทุกวันมีอาหารให้เลือกกินเยอะเตาหมูกระทะเขาก็มีให้แล้วแต่ใครจะชอบแบบต้มหรือแบบย่างเนื้อหมูทะเลซีฟู้ดคุณภาพดีสดใหม่ทุกวันแต่ที่ผมชอบคือเตาร้านนี้เขาเจาะรูหย่อนไว้ใต้โต๊ะข้อดีคือทำให้องศาการนั่งกินของเราสบายเตาไม่สูงจนเกินไปใส่ใจลูกค้ามากน้ำจิ้มก็ดีทีเด็ดสุกี้ซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วปรุงเพิ่มได้ตามต้องการแล้วแต่ความชอบส่วนผมกินธรรมดาก็อร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ที่อยากจะบอกคือผักร้านนี้เขาบุฟเฟ่ครับทุกคนตักกินได้ไม่อั้นอิ่มกันแบบจุ จุกเมนูต่อไปมะละกอหั่นชิ้น เฮ้ยไม่ใช่นี่มันแซลมอนซาซิมิครับ สีสวยสดน่ากินมาก จะจิ้มโซยุวาซาบิหรือน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยเหมือนกัน ผมว่าอร่อยนะเหมือนกินซอยจุปลานอกจากจิ้มจุ่มหมูกระทะแล้วร้านก็มีอาหารอย่างอื่นให้กินอีกหลายเมนู ลาบหมูยำหอยนางรมตำมะละกอทอดเพิ่งเคยกินครั้งแรกผมว่าอร่อยเส้นมะละกอกรอบนอกนุ่มใน เมนูกับแกล้มยำหกสหายพูดขนาดนี้แล้วก็ไม่พลาดอยู่แล้วเครื่องดื่มเย็นๆต้องมา เป็นอีกร้านที่คนมากินกันเยอะเพราะรสชาติอาหารแซ่บถึงเครื่อง ใครที่อยู่พิษณุโลกหรือผ่านไปผ่านมาถ้าไม่เคยกินต้องมาลองให้ได้ คุ้มค่าราคาไม่แพงร้านจิ้มจุ่มสองแควพิษณุโลกพิกัดอยู่บนถนนมิตรภาพตรงข้ามปั๊มเชลแยกเรือนแพมีที่จอดรถหลังร้านสะดวกสบาย มีโปรโมชั่นส่งท้ายใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดแชร์บอกว่ามาจากช่องสรรหาไปกินรับส่วนลดไปเลย 5%ภายในเดือนกุมภาพันธ์2568 นี้เท่านั้น รีบๆไปกันครับ